ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดเก็บค่าเหยียบแผ่นดินของนักท่องเที่ยวทางบกเพื่อให้มีผลกระทบกับการท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาน้อยที่สุดครับ
มาเลยครับ ว่าด้วยค่าเหยียบแผ่นดินนะครับ
เชิญครับ2 นาทีคุณนิพิษครับ
ผมคิดว่าหลังจากเรามีสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวเริ่มมากขึ้นนะครับเราต้องการรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับจาก การเดินทางเข้ามาในประเทศ ในสถานการณ์นี้ครับมันจะเป็นสถานการณ์ระยะชั่วคราวหรือระยะยาวก็ตามผมคิดว่าเราต้องยกเลิกการ อัตราหรือเงินการเหยียบแผ่นดินนะครับให้นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวได้ฟรีครับ ผมคิดว่าหลายประเทศก็ทำอย่างนี้นะครับหลายประเทศก็ทำอย่างนี้และรายได้หลักของเรานะครับใน ประเทศไทยนะครับรายได้หลักจริงๆของเราก็คือการท่องเที่ยวเพราะนั้นทุกวิถีทางนะครับที่เราสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวให้มีมากขึ้นนะครับเพื่อให้เข้ามาใช้จ่ายนะครับเข้ามาพักอยู่ในระยะยาวนะครับลดค่าใช้จ่ายเขาให้มากที่สุดค่าใช้จ่ายที่สามารถลดได้เลยก็คือค่าเหยียบแผ่นดินซึ่งมันมีน้อยนิดเดียวมันไม่คุ้มที่จะทำอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถ้าเราจะต้องการงบประมาณนะครับรายได้ที่เพิ่มขึ้นต้อง ยกเลิกค่าเหยียบแผ่นดินครับ
ครับก็ขอตอบคำถามนะฮะ การที่ว่าค่าเหยียบแผ่นดินก็โอเคเราอาจจะพูดแบบภาษาชาวบ้านจริงๆคือกองทุนนักท่องเที่ยวซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมีข้อดีเนี่ยและประเทศไทยเราถ้าเราเก็บเงินค่าธรรมเนียมท่องเที่ยวก็คือเรานำมาเพื่อประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทย ถ้าเราทำได้เราเป็นประเทศแรกในโลกนี้ที่มีการประกันอุบัติเหตุและประกันชีวิตให้กับนักท่องเที่ยว แต่ที่สำคัญที่สุดไปกว่านั้นนะครับการที่เราได้เงินตรงนั้นไม่ใช่ว่าเราจะมา เก็บไว้เฉยๆเราจะมาพัฒนาซ่อมสร้างในเรื่องของการท่องเที่ยวในระดับอารยสถาปัตย์คือสิ่งที่คนพิการขึ้นไม่ได้คนแก่ขึ้นไม่ได้หรือ
ต่อ
ได้เกียรติวิฮะได้เกียรติวิ
อีก 6
ครับก็คิดว่าเราจะไปสร้างตรงนั้นเพื่อให้คนทุกชาติทุกวัยทุกเพศขึ้นท่องเที่ยวได้ครับ
โอเคครับ
ชัดเจนครับ